เข้ายังไหม
อ่ะ
หนูเข้ายัง
โอ้
บทนี้เป็นบทที่สองใช่ไหมลูกเรากำลังเรียนอยู่ในเรื่องส่วนประกอบต่างๆของพืชใช่ไหมครับ
ค่ะ ข้อนี้ใช่ไหมคะ
อ่าส่วนประกอบต่างๆของพืช
เข้า
ในหน้าที่สามสิบสี่ครับ
สามสิบสี่เปิดแล้วค่ะ
บทที่สองนาทีของส่วนต่างๆของพืชใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนต่างๆของพืชครูอยากให้นักเรียนดู
อะไร
ดูตรงนี้ นะครับตรงต้นมะเขือตรงนี้ลูก ในหน้าที่สามสิบห้า
เวทไม่เข้าอะเกต
หนูบอกคุณครูหน่อยสิว่า ส่วนประกอบของพืชเนี่ยประกอบไปด้วยกี่ส่วนอะไรบ้าง
สี่ส่วน
กี่ส่วนเหรอ
ห้าส่วนค่ะ
ห้าส่วน
ห้าส่วนค่ะ
ประกอบไปด้วย ไล่จากล่างขึ้นบนไล่จากล่างขึ้นบน
ราก
ไป
รากลำต้นดอกผลเมล็ดแล้วก็ใบ
และเมล็ด
ไป
แล้วก็ใบ
ห้าใบ
ทีนี้มันมีส่วนประกอบทั้งหมดห้าอย่างใช่ไหมลูก
ห้า
ค่ะ
ห้าอย่างนี้จะเป็นเรื่องที่เราจะเรียนในแต่ละเรื่องมันจะมีทั้งหมดห้าเรื่องในต้นพืช เริ่มจาก นักเรียนดูตรงนี้ก่อนครับ
อ่ะครูถามไม่ตอบครูอ่ะ
ราก นะราก อ่ะ
อ่ะ
ให้ดูภาพของต้นมะเขืออ่ะ
เข้ายังเคยเข้าไปยังนะ
อันนี้ของต้นต้นมะเขือใช่ไหมลูก
ให้มันดูตัว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนเห็นภาพต้นมะเขือไหม
เห็นค่ะ
เห็น
อ่ะ บริเวณนี้คือบริเวณที่อยู่ใต้ดินเราเรียกมันว่าราก นะครับ ราก ทำหน้าที่ในการ ดูดสารอาหารนะครับแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในดิน ไปยัง ไปยังลำต้นผ่านลำต้นขึ้นไปไปทำอาหารที่ใบทีนี้เรามาสนใจแค่กลุ่มราก รากประกอบอ่ารากมีทั้งหมดสามชนิด ได้แก่รากอะไรบ้างเรียนไปแล้ววันนั้นรากสามชนิด รากอะไรบ้าง
แขนง
แก้ว
ไล่จากใหญ่ไปเล็ก
ออลา
ไล่จากใหญ่ไปเล็กรากอะไรก่อนเลย
ลากแก้ว
รากแก้ว
ลากขะแนงแล้วก็ลากฝอยค่ะ
แขนงแล้วก็รากฝอย
ฝอย
นะครับนี่ลูกเห็นไหมว่ารากแก้วมันจะขนาดใหญ่เลยมันต่อตรงมาจากลำต้น นะครับอยู่ตรงกลางเลยเห็นไหม ส่วนรากแขนงจะแตกออกจากรากแก้วนะครับชอนชัยไปตามดินเพื่อหาอาหาร รากฝอยก็แตกออกจากรากแขนงอีกทีนึงนะครับ อ่ะ เฮ้ย ขออนุญาตพับหน้าจอให้อ่ะ อ่ะหน้าที่ ส่วนต่างๆของพืช เรามาสนใจรากกันลูกรากเป็นส่วนของพืชที่เจริญเติบโตและแผ่ขยายอยู่ใต้ดิน ช่วยยึดลำต้นให้ติดอยู่กับดินดูดน้ำและแร่ธาตุ ขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชประกอบไปด้วยสามชนิดอันได้แก่รากแก้ว รากแก้วมันจะมีลักษณะ ช่วงโคนโตนะครับโคนที่ติดกับลำต้นต่อลงใต้ดินนะลูกเขาเรียกว่าโคนนะ
แบบนี้นะแบบนี้ละคะ
ค่อยๆเรียวลงไปจนถึงปลายราก นะครับ
นี่นะคะ
ส่วน
หน้าที่สามสิบแปดก็มีค่ะ
ครับรากที่สองเป็นรากที่เจริญเติบโตออกมาจากรากแก้วเราเรียกว่ารากแขนงนะครับแตกแขนงออกไปยาวออกไปส่วนรากที่แตกออกจากรากแขนงจะเป็นเส้นเล็กๆสม่ำเสมอกันเลยเรียกว่ารากฝอย
ยา ขนาด
นะครับ
รากฝอย
รอแป๊บนึงลูก วันนี้ของเล่นครูเยอะมาก เดี๋ยวครูอยากให้เรียนเรื่องนี้ครูเตรียมมาอย่างดีเลย อ่ะเรามาสนใจก่อน
ครูคะเราก็ไม่ได้ ครูคะ
ครับ
ครูคะเราก็ไม่ได้เล่นเกมสิคะเพราะว่าหยุดไปสัก สองวันเลย
ใช่เดี๋ยวมันก็เปิดเรียนลูกเดี๋ยวสักพักก็เปิดเรียนอ้าวสนใจเรื่องรากก่อนลูกปึ๊บเรื่องรากเห็นรากไหม
โอ้
เห็นค่ะ รักแก้วค่ะ
ค่ะ
รักปล่อยอ่ะ
อ้าวดูรากแก้วก่อน
รักฝน
รากแก้วคือรากที่ต่อตรงจากลำต้นตึ๊บลงมาตรงนี้ลูกจะเห็นเส้นกลางๆตรงนี้ใช่ไหมลูก นี่
เห็น
เอ็นค่ะ
นี่ เส้นนี้นะ
ลากขนองเหรอคะลากขนอง
รากแก้วนะครับ ส่วนรากที่แตกออกจากรากแก้วนะครับเราเรียกว่ารากแขนง
ลากขนอง
นะครับรากแขนง ส่วนรากที่แตกออกจากรากแขนงเป็นเส้นเล็กๆพวกนี้เราเรียกว่ารากอะไร
ลากฝอย ลากฝอย
ราก นะครับฝอยนะ อ่ะ
ยก
ต่อไป
หน้าที่สามสิบแปดเหรอคะ
หน้าที่สามสิบเก้า ลำต้น
ก็เหรอคะ
ใช่ลูกลำต้น ลำต้นนะ เป็นส่วนของพืชที่ต่อมาจากรากขึ้นสู่ด้านบน ทำหน้าที่ในการชูกิ่งก้านใบนะครับขึ้นสู่อากาศ เพื่อให้เพื่อให้ใบเนี่ยมันได้รับแสงนะครับมันก็ชูช่อใบขึ้นนะ ลำต้นเป็นทางลำเลียงของน้ำและแร่ธาตุจำไว้นะลูกมันจะมีสองท่อใช่ไหมครูบอกแล้ว คือท่อน้ำ
ท่อลำเลียงกับท่อเลียงอาหาร
กับ อาหาร นะบอกไว้แล้วนะ
ค่ะ
เออมันจะลำเลียงน้ำและอาหารจากรากขึ้นสู่ลำต้นนะครับเอาง่ายๆมันก็คือเหมือนท่อส่งผ่านน้ำและอาหารนั่นเองนะครับ ทีเนี้ย ท่อมันก็จะมีสองท่อนะครับคือท่อลำเลียงน้ำและท่อลำเลียงอาหาร มาดูท่อลำเลียงอาหารก่อนครับเป็นกลุ่มเซลล์ที่ต่อกันคำว่าเซลล์ก็คือ อ่า ชิ้นหนึ่งส่วนประกอบหนึ่งของพืชที่ประกอบที่ประกอบกันหลายๆหลายๆล้านเซลล์รวมเป็นพืชหนึ่งต้นนะครับ เป็นกลุ่มเซลล์ที่ทำหน้าที่เรียงต่อกันเป็นท่อแทรกอยู่กับคู่ท่อลำเลียงน้ำมันจะติดติดกันเลยลูกมันจะแทรกกันอยู่นะครับ เพื่อลำเลียงอาหาร ที่พืชสร้างขึ้นไปยังใบและส่วนต่างๆของพืชนะครับ อ่ะ คำถามกูถามก่อน คำใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการลำเลียงอาหารของพืช หนึ่ง พืชทุกชนิดมีการลำเลียงอาหาร ที่สร้างขึ้นผ่านทางท่อลำเลียงน้ำอันนี้ถูกหรือผิด
ถูกค่ะ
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 อ่านดีๆลูก
ถูกค่ะ
พืชทุกชนิด
ไม่นะคะ
ลำเลียงอาหารที่สร้างขึ้น ผ่านท่อลำเลียงน้ำ
ผิดค่ะ
ถูกค่ะ
ถูกหรือผิดลูก
ถูก
ผิดค่ะ
ผิดค่ะ
ต่อไปข้อที่สองพืชลำเลียงอาหารที่สร้างขึ้นจากรากไปสู่ส่วนต่างๆ
ผิดค่ะ
เขาถามว่าข้อใดถูกนะ ข้อที่สามพืชสามารถใช้ท่อลำเลียงอาหารแทนท่อลำเลียงน้ำได้ ถูกไหม
ถูกค่ะถูก
มันมีข้อมันมีข้อมันมีข้อสังเกตอยู่ลูก ถ้ามันใช้ร่วมกันได้มันจะสร้างมาสองชนิดทำไม ถูกไหม
ข้อนี้ผิดค่ะ
ค่ะผิด
ร้อยเปอร์เซ็นต์ผิด
ก็เหมือนกับก็เหมือนกับท่อของคนเราใช่ไหมลูกมันจะมีท่อลำเลียงอากาศกับท่อลำเลียงอาหารลงไปกระเพาะอาหารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้ามันใช้ร่วมกันได้มันจะสร้างมาสองท่อไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่แสดงว่ามันใช้ร่วมกันไม่ได้มันจึงสร้างมาสองท่อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือท่ออาหารต่างหากแล้วก็ท่อน้ำต่างหาก นะครับข้อนี้ควรจะตอบอะไรดีหนึ่งสองสามสี่
ข้อสี่สี่ค่ะ
พืชลำเลียงอาหารสร้างขึ้นจากใบไปสู่ส่วนต่างๆดูในหนังสืออีกทีหนึ่งลูก
สี่
จากใบไปสู่ส่วนต่างๆ
จะมี
อ่าข้อนี้นักเรียนตอบอะไรครูจะฟังเสียงส่วนมาก
หนูตอบข้อสองค่ะ
อ่าตอบข้อสองมีใครตอบข้อสองใครตอบข้อไหนชูนิ้วเลยลูก นายตอบข้อไหนดี อ่ะ ส่วนมาก ส่วนมากนะตอบข้อโอ้ยข้อสองกันทั้งนั้นเลยอ้าว ข้อสอง ต่อไปครับ การลำเลียงน้ำในต้นพืชเป็นไปในลักษณะใด เอามือลงกับลูก จากรากผ่านไปใบเลยข้อที่หนึ่งข้อที่สอง จากลำต้นลงไปราก ข้อที่สาม จากใบไปสู่รากหรือข้อที่สี่จากใบไปสู่ลำต้น
ข้อที่สี่ค่ะ ข้อสี่ค่ะ ตอบสี่
สี่ สี่ใบมันใช้ไม่ได้
สี่
ดูดีๆ
สี่
ตอบ
ลูกดูดีๆดูในบรรทัดสุดท้าย ของข้อที่สองลำต้น คำว่าขึ้นไปสู่ส่วนอะไรนะ จากไหนไปไหนลูก จากไหนไปไหน น้ำมันอยู่ในดินใช่ไหมน้ำมันอยู่ในดินใช่ไหม
ลากลากไปสู่ใบ
มันต้องผ่านอะไรก่อน
ละ
ลากค่ะ
มันต้องผ่านรากก่อนเพราะฉะนั้นจากรากจะไปที่ไหน
สู่ใบ
งั้นข้อหนึ่งค่ะ ไปสู้ใบ
เอ อ
ข้อหนึ่งค่ะ
อ่าโอเค
เย่
พืชดูดน้ำและธาตุนะครับ จากรากลำเลียงไปตามท่อลำเลียงสู่กิ่งก้านและใบเห็นไหม
ว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้
พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูท่อลำเลียง ท่อลำเลียงนี้มองเห็นด้วยตาเปล่าไหมลูก
ไม่ค่ะ
เห็น
เวลาอ่ะสมมุติ
มองค่ะ
สมมุติพืชสมมุติแขนครูเป็นพืชนะ ทีเนี้ยเราตัดชึบอย่างเงี้ยเรามองเห็นท่อลำเลียงไหม
เอะไม่เห็น
ไม่เห็น
เห็นหรือไม่เห็น ไม่เห็นหรอกลูกเพราะว่าท่อลำเลียงมันเล็กมากมันต้องส่องด้วยกล้องอะไร
โทรทัศน์
กล้องจุลทรรศน์ไม่ใช่กล้องโทรทัศน์นะกล้องจุลทรรศน์นะครับเมื่อส่องเรียบร้อยมันก็จะมีท่อแบบนี้ติดกันอยู่ ซึ่ง ท่อแบบนี้ การเรียงตัวของท่อแบบนี้ก็แตกต่างกันอีกขึ้นอยู่กับชนิดของพืช ว่าพืชอันนั้นเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวไหมหรือพืชอันนั้นเป็นใบเลี้ยงคู่ มันจะเรียงท่อไม่เหมือนกันนะครับ ท่อลำเลียงอาหารก่อนลูกมาดูสีชมพู นะครับ แทรกอยู่ระหว่างคู่ท่อลำเลียงน้ำคือท่อลำเลียงอาหารกับน้ำมันจะแทรกกันอยู่นะครับใช้ลำเลียงอาหารที่พืชสร้างขึ้นไปยังส่วนต่างๆลำเลียงอาหารที่พืชสร้างขึ้น ไปยังส่วนต่างๆของพืช ส่วนท่อลำเลียงน้ำลูกท่อลำเลียงน้ำลำเลียงแร่ธาตุนะครับอย่าลืมนะ ว่ามันลำเลียงแร่ธาตุ ท่อลำเลียงอาหารลำเลียงอาหารไปยังส่วนต่างๆท่อลำเลียงน้ำลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆนะครับ นำน้ำไปสู่ใบเพื่อใช้ในการสร้างอาหารของพืชนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดู ในพืชต้นหนึ่งนะครับจะมีท่อลำเลียงตั้งแต่รากไปจนถึงนี่ก้านใบเลยนะ มันจะยาวติดต่อกันเป็นเหมือนเส้นเลือดลูกต่อกันเป็นวงจรระบบของมันนะ จากรากขึ้นสู่ใบนะครับใบก็ใช้แร่ธาตุอาหารเหล่านี้สร้างอาหาร แล้วส่งอาหาร สร้างอาหารโดยกระบวนการที่มีชื่อว่าอะไรลูก
สังเคราะห์แสงค่ะ
สังเคราะห์แสงเมื่อสังเคราะห์แสงเสร็จแล้วจะได้อาหารใช่ไหม
ค่ะ
อาหารและแก๊สอะไรลูกแก๊สอะไรแก๊สอะไร
แก๊ส
คาร์บอนไดออกไซด์
นี่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้คาร์บอนไดออกไซด์ลูก
คาร์บอนไดออกไซด์
ครูชี้ให้ดูอยู่วันนั้นน่ะ
แก๊สออกซิเจนค่ะ
แผนผัง เออที่มันเป็นลูกศรนะลูกจำได้ไหม
แก๊สออก จำได้ค่ะ
ทางได้ค่ะ
อืม ครับ ขอโต๊ะ อ่าส่งที่ส่งไปครับ ครับครับ
เป็นบ่อย
ครับ อืมทีนี้มาอ่าขอขอไปนี่เกินเกินจำนวนที่ต้องการไปมากครับพอดีว่าถ้าเอามาเยอะเกินกลัวจะไม่มีที่ ครับผม
เนี่ย พูดมาแล้วเนี่ย
โอ้ ครับครับแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมหารถก่อน ครับ ผมเกรงใจอ่ะ เอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมปรึกษาผอ.ก่อนแป๊บนึงเพราะว่า อ่าถ้าไปถ้ามาด้วยมันก็จะมีค่าขนส่ง ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมปรึกษาผอ.ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอก ครับครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวผมจะถามผอ.ก่อนเพราะว่าไปกลับมันก็ต้องใช้น้ำมัน ทีนี้จะให้มาส่งเปล่าๆมันก็ไม่ได้ เดี๋ยวผมขอถามผอ.ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมบอกทีนึง ครับเก้าอี้ด้วย ขอบคุณมากครับตอนนี้กำลังสอนนักเรียนอยู่เลยครับ ครับวันนี้เรียนออนไลน์ครับขอบพระคุณมากครับผม ครับสวัสดีครับ เด็กๆ
ครับค่ะ
คะ
อ่ะต่อลูก เมื่อกี้ คุยธุระกับผู้ปกครองอยู่ อ่ะ
เมื่อกี้ครูบอกว่าแก๊สอะไรอะไร
มันจะมีแผนผังการสังเคราะห์แสงหรือการสร้างอาหารของพืช สารตั้งต้นก็คือ แร่ธาตุนะครับ บวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนนะลูกนะ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงโดยใช้สารสีเขียวที่มีชื่อว่าคลอโร
เออ
คลอโรอะไรลูก
คอลลาเจน
คลอโรฟิล เมื่อผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงหรือการสร้างอาหารเสร็จเรียบร้อยปุ๊บจะได้ผลิตภัณฑ์สองอย่างก็คือน้ำตาลกับแก๊สออกซิเจน
เลย ครับ
นะครับ
เปิดไมค์
อ่ะ จากนั้นนักเรียนครับ เดี๋ยวการทดลองเดี๋ยวเราค่อยมาทดลองนะลูกนะ มันอยู่ในหน้า สี่สิบห้า ลูก เห็นกระบวนการสังเคราะห์แสงไหม นี่ อวัยวะต่อไปของพืชก็คือ ใบ นะ รากลำต้นแล้วมาใบลูก ใบเป็นโครงสร้างที่สำคัญของพืชมาก เพราะใบทำหน้าที่ในการสร้างอะไร
จางคอแสง
แก๊สออกซิเจน
ไม่ใช่สร้างอะไรเป็นหลัก
สารเขา
สร้างอะไรนี่ สร้างอะไรนี่
สร้างอาหารค่ะ
ถูกต้องครับ สร้างอาหาร แล้วใบมันมีหน้าตาเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
อืม
นักเรียนสังเกตไหมว่าใบมันมีสีอะไรเป็นหลักเลย
สีเขียว
สีเขียวค่ะ
สีเขียว อันเนื่องมาจาก สารชนิดหนึ่งที่อยู่ในพืชนะครับ ชื่อว่าคลอโรฟิล แล้วคลอโรฟิลเนี่ยมันมันมีประโยชน์ยังไงล่ะ คลอโรฟิลมันสามารถใช้แสงในการสร้างอาหารได้ นะครับ ตัวเรามีสีเขียวไหม
ไม่
ไม่มี
ถ้าตัวเรามีสีเขียวแสดงว่าเรามีคลอโรฟิลในตัว แล้วเราก็สามารถสังเคราะห์แสงได้
ตัวเราสีดำ
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ อาจจะมีมนุษย์สายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นมา
เราเป็นเอเลี่ยน
แล้วก็ไปเดินไปตากแดดแล้วก็อิ่ม
ครูคะนั่นเขาเรียกเอเลี่ยนหรือเปล่าคะ
<laughs> อ่ะ ทีนี้ครูยกตัวอย่าง นักเรียนรู้จักต้นกระบองเพชรไหมลูก
จาก
รู้จัก
รู้จักค่ะ
รู้จัก ต้นกระบองเพชรมีใบไหม
ไม่มีค่ะมี
ไม่ มีค่ะ
มีหรือไม่มี
ค่ะ ค่ะมีน้ำ
มีค่ะ
น้ำ
แต่มันเปลี่ยนใบให้กลายเป็นอะไรลูก
หนาม
เป็นน้ำค่ะ
เป็นหนาม ทำไมมันต้องทำอย่างนั้น ทำไมมันต้องเปลี่ยนใบให้กลายเป็นหนามด้วย
เพราะว่า
เพราะว่า
ถ้าเกิดมันใช้น้ำอยากลง
อ๋อ มันโตในทะเลทรายใช่ไหม
ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ในทะเลทรายมีน้ำไหม
ไม่มี
มีค่ะ
โอ้ยมีน้อยมากเลย
มี น้อยมากเลยค่ะ
ทีเนี้ยใบอ่ะนอกจากจะสร้างอาหารแล้วมันยังคายน้ำด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันมีใบมันก็ต้องคายน้ำออกใช่ไหมครับ
ใช
ใช่ค่ะ
่
แต่ทีนี้พืชในทะเลทรายต้องการการคายน้ำไหม
ไม่
ไม่น้ำยิ่งหาน้อยอยู่จะคายทิ้งทำไม
ใช่
เปลี่ยนใบเป็นหนามซะเลย แล้วย้ายคลอโรฟิลมาที่ไหน
หน้าหรือเปล่า
แล้วย้ายคลอโรฟิลสีเขียวๆไปไว้ที่ไหนทีเนี้ย เปลี่ยนใบเป็นหนามแล้วอ่ะ
ลำต้นคะ
เออไว้ที่ลำต้น เพราะฉะนั้นลำต้นของกระบองเพชรก็สามารถสังเคราะห์แสงได้
ได้
นะครับ โอเค ทีนี้ครับนักเรียนดูรูปใบลูก รูปใบเนี่ยที่อยู่ในหน้า สี่สิบสี่ มีหลายชนิดมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบหอกใบรีใบกลมใบหยักใบเรียว
ใบรูปเดียว
และในธรรมชาติก็มีใบอื่นๆอีกมากมายนะครับ
ไปเปิด
ใบทำหน้าที่สองอย่าง หนึ่ง สร้างเป็นหน้าที่สร้างอาหาร สอง คายน้ำนะครับ ใบมีรูปร่างต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะของพืช ใบมีมีการคายน้ำเพื่อลำเลียงแร่ธาตุใช่ไหมครับ ใบต้องมีการคายน้ำ ถ้ามันไม่คายน้ำมันจะดูดน้ำอ่ามันจะดูดแร่ธาตุขึ้นมาอีกได้ไหม ได้ไหม
ได้
ไม่ได้ ใครเปิดพัดลมลูกปิดพัดลมหน่อย เสียงดังมากเลย
โอ้ my god
ทีนี้ ครูเปรียบเทียบ
เราไม่ได้เปิดพัดลม
ครูเปรียบเทียบการการคายน้ำของพืช ก็เหมือนกับการนักเรียนที่นักเรียนดูดดูดนมใช่ไหม ดูดนมกล่องแล้วเนี่ย อ้าว รากก็เปรียบอ่าหลอดก็เปรียบเสมือนรากนะครับ นมก็เปรียบเสมือนอาหารที่อยู่ในดิน เมื่อนักเรียนดูดขึ้นมา อมไว้ในปาก แล้วถ้านักเรียนไม่กลืนนักเรียนจะดูดต่อได้ไหม
ไม่ได้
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 ก็เปรียบเสมือนกับการคายน้ำลูก เพียงแต่ว่าใบของพืชมันพ่นพ่นนมออกพ่นน้ำออกนะครูเปรียบเทียบนะอันนี้นะ มันพ่นออกแล้วมันค่อยดูดขึ้นมาใหม่ พ่นออกแล้วดูดขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่าปุ๋ยมันผสมอยู่ในน้ำใช่ไหมลูก
เอ๋ ใช่ค่ะ
อ่า ดูดขึ้นมาดูอ่าดูดขึ้นมาผ่านรากนะครับ แล้วดูดซึมเอาแร่ธาตุแล้วก็ปล่อยน้ำออกนะ มันเป็นแบบนี้นะครับ การคายน้ำเกิดขึ้นที่บริเวณที่มีชื่อเรียกว่าปากใบนะครับ ปากใบมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนรูปกระตาคนเนี่ย เห็นไหม
ผี
เซลล์คุมอยู่สองฝั่ง นะครับมีเซลล์คุมเซลล์คุมก็คือ อ่า ก้อนเล็กๆคล้ายเม็ดถั่วอยู่ที่ปากใบถ้าปริมาณน้ำมากๆมันก็จะไปกระตุ้นให้ปากใบเนี่ย อ้ากว้างขึ้นทำให้น้ำมันออกมานะครับ บริเวณที่ปากใบทีเนี้ยปากใบมันจะอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างใบ
บน
หืม
ข้างบน
ข้างบนหรือข้างล่างลูก
ข้างบนค่ะ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือปากใบมันจะอยู่ข้างล่าง
อ้าว
อืม
ส่วนข้างบนเนี่ยจะมีคลอโรฟิลล์หนาๆเพื่อเวลาเวลามันโดนแสงมันจะได้สังเคราะห์แสงไงแล้วปากใบก็ทำหน้าที่คายน้ำออกด้านล่าง นะครับเราสามารถมองเห็นปากใบด้วยตาเปล่าได้ไหมมีใครเอาใบมาแล้วส่องเห็นปากใบไหม
ไม่ได้
ไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราจึงใช้อุปกรณ์ที่มีชื่อว่า
ได้ค่ะ กล้องจุลทรรศน์
ช่วยในการส่องกล้องจุลทรรศน์เดี๋ยวมาเรียนคราวหน้าเดี๋ยวครูจะให้ส่องปากใบ นะครับ
อืม
และจะให้ทดลองเรื่องการคายน้ำด้วย นะ นี่ปากใบเห็นไหมลูก ปากใบนี่เห็นไหม ปากใบ
อ๋อ
ทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับคายน้ำออกมาซึ่งน้ำในรูปแบบอ่ามันเป็นคายเป็นการพ่นไอลูกมันไม่ใช่พ่นออกมาเป็นฝนตกเลยนะ
แล้วค่ะ
มันจะพ่นเป็นไอออกมา ทำให้เวลาเราไปอยู่ใต้ร่มไม้เนี่ยตอนกลางวันเราจะรู้สึกว่ายังไง
ก็หนูเหยียบน้ำ
ฮะ
อ่า
เวลาเราไปอยู่ใต้ใต้ร่มร่มไม้ตอนกลางวันเนี่ยเรารู้สึกว่ายังไง
ตอนที่น้ำมัน ร้อนเหรอ
ร้อนหรือเย็น
เย็น
เย็นเพราะว่า
เย็นครับ
มันมีปากใบคายน้ำออกมาลูกคายน้ำเย็นๆออกมาทำให้เรารู้สึกเย็นนะครับ
น้ำไปหัวเรา
อากาศไทยเทสะดวกค่ะ
<laughs> อ้าวทีนี้ครูอยากให้นักเรียนดู
ไม่ว่าจะค่ะ
กระบวนการสังเคราะห์แสงก่อนลูกกระบวนการสังเคราะห์แสงนะ อันดับแรก เราต้องมาดูปัจจัยก่อน มันต้องมีผลิตภัณฑ์ที่จะไปทำอาหารใช่ไหมลูก พืชก็เหมือนกันต้องมีผลิตภัณฑ์ที่จะไปทำอาหาร นะครับ หนึ่งเลย คลอโรฟิล คลอโรฟิลเนี่ยเป็นตัวดูดกลืนแสงสีอะไรสีอะไรคลอโรฟิลสีอะไร
สีเขียว
เขียว
สีเขียวดูดกลืนแสงเพื่อให้พลังงานนะครับ สอง
โอ้
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราหายใจออกมาเนี่ยมันไม่เป็นประโยชน์แต่เรา มันเป็นประโยชน์แก่พืชนะครับพืชจะดูดแก๊สชนิดนี้ นะครับเข้าทางปากใบ เพื่อเป็นวัตถุดิบในการสังเคราะห์แสง น้ำนะครับต่อไปคือน้ำเนี่ยน้ำดูดน้ำผ่านรากลำเลียงขึ้นสู่ใบใช้เป็นวัตถุดิบในการสังเคราะห์แสงด้วย เมื่อผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงเสร็จแล้วนะครับผลที่ได้ก็คือน้ำตาล
ต่อไปก็ ต่อไปก็น้ำตาลลง
พืชจะสร้างน้ำตาล ลำเลียงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนะครับ เมื่อ น้ำตาลมันเหลือพืชก็จะสะสมไว้ นะสะสมไว้ในรูปของแป้ง นะครับ
แก๊สออกซิเจน
และสองสิ่งที่พืชสร้างออกมาหลังจากกระบวนการสังเคราะห์แสงเรียกว่าแก๊สออกซิเจน นะครับ ออกทางปากใบออกมาทางปากใบนะครับทำให้เวลาเราอยู่ใต้ต้นไม้ในตอนกลางวันเราจะรู้สึกสดชื่นเพราะมีแก๊สออกซิเจนนั่นเอง เราหายใจเอาแก๊สออกซิเจนเข้าแล้วปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้มีประโยชน์ต่อพืชใช้ในการสังเคราะห์แสงในขณะเดียวกันเมื่อพืชสังเคราะห์แสงเสร็จแล้วปุ๊บพืชก็ปล่อยออกซิเจนออกมาซึ่งออกซิเจนเป็นผลดีต่อสิ่งมีชีวิตประเภทสัตว์นะครับทำให้เราหายใจได้นะ ถ้าบนโลกนี้ไม่มีต้นไม้เลยเราจะมีอากาศในการหายใจไหมลูก
ไม่มี
ไม่
ไม่มีนะครับเพราะว่าสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่อ่า ไม่ใช่ชนิดเดียวสิสิ่งมีชีวิตที่สร้างแก๊สออกซิเจนได้ดีที่สุดคือสิ่งมีชีวิตประเภท พืชนะครับ
บ้านเต็ม
อ่ะต่อไป อวัยวะที่สี่ ดอก เมื่อพืชเจริญเติบโตเต็มที่แล้วถึงจะสร้างดอกขึ้นมานะครับ
อันนี้ดอกอะไรหรอคะ
ดอกชบาครับอันนี้ดอกชบานะครับ ต้องสร้างดอกขึ้นมาเพื่อใช้ดอกในการสืบ
ทันทัน
พัน
สืบพันธุ์ มันสร้างดอกเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์
มันมีเก
แหมใครมาเขียนอะไรของกูเล่นเนี่ย
เขียนอีกแล้ว มีคนเขียนอีกแล้ว
ลบเลย อ่ะดูก่อนครับ ดอกพืชแต่ละชนิดก็แตกต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดของพืชบางอันสีสันสวยงามบางชนิดมีกลิ่นหอมบางชนิดมีกลิ่นเหม็นบางชนิดมีน้ำหวานนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการหลอกล่อแมลงให้มาผสมเกสร ไม่ว่าจะเป็นสีสันที่สวยงามของกลีบดอกนะครับแมลงเห็นโอ้ยกลีบดอกอันนี้สวยงามน่าไปสัมผัสมันก็จะเข้าไปสัมผัสกับเกสรเกิดการผสมพันธุ์กันเกิดขึ้น สอง ดอกไม้มีกลิ่นหอม ล่อผึ้งให้ไปผสมเกสรได้ ในขณะเดียวกันพืชบางชนิดก็มีน้ำหวาน นะมีน้ำหวานใช้ล่อแมลงให้ไปดูดน้ำหวานในขณะเดียวกันที่แมลงดูดน้ำหวานอยู่แมลงก็จะพลิกตัวซ้ายไปซ้ายไปขวาสัมผัสเกสรตัวผู้แล้วไปติดกับเกสรตัวเมีย นะครับ ทำให้เกิดการผสมพันธุ์ของพืชเกิดขึ้น ซึ่งส่วนประกอบของดอก
มันมีเกสรดอกไม้
จะมีทั้งหมดสี่ส่วนหลักๆได้แก่ เกสรตัวเมีย นะครับหรือเกสรเพศเมียเนี่ย
เกสรตัวผู้
ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะครับทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะครับก็คือเซลล์ไข่ที่อยู่ในรังไข่นั่นเองนะครับสอง เกสรตัวผู้ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะครับ หรืออ่าละอองเรณูเนี่ยนะครับ มันเป็นละอองเรณูที่อยู่ในอับเรณูอีกทีหนึ่งนะครับต่อไปกลีบดอกนะครับทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรในขณะที่เกสรยังอ่อนในขณะเดียวกัน
มันเป
ใช้ล่อแมลงให้มาผสมเกสร สุดท้ายครับกลีบเลี้ยงสีเขียว ทำหน้าที่ในการห่อหุ้มดอกในขณะที่ดอกยังตูมอยู่ เพื่อป้องกันการกัดแทะของแมลงนะครับ
มีใครเขียนยังไม่ลบเลยค่ะ
อ่าคุณลบให้แล้ว
โอ้
อ่ะ หมดแล้วทีนี้นักเรียนครับ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับกลับมารอบสองคุณครูจะให้ทำงานนะแต่ตอนนี้เวลาในการสอนหมดแล้วลูกเดี๋ยวคุณครูขอบันทึกวิดีโอห้านาทีเดี๋ยวกลับมาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
อ่ะนักเรียนทุกคนพักคนละ
แต่ครูคะแบบฝึกหัดไม่มี
เดี๋ยวให้ทำในสมุดลูกทำในสมุดเล่มอ่าเล่มเปล่าทำในสมุดเล่มเปล่านะ
แบบฝึกหัดไม่มี ก็มีแต่ครูค่ะ
ครูครับแค่ว่าหนูเอาของยืมไปใช้ก่อนได้ไหม
อ่ะทำในสมุดเล่มเปล่าหรือหน้ากลางก่อนก็ได้ครับเพราะว่าวันนี้ฉุกละหุกนะลูกนะ
คะ
โอเคพักคนละสิบนาทีครับเดี๋ยวคุณครูขอบันทึกวิดีโอก่อน
ค่ะ
อะไรเพื่อน